Crypto vs Forex คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหมือนฉันมีความรู้นะ แต่มีความรู้จริงหรือเปล่า มาดูกันคริปโตกับ Forex มันเหมือนกันอยู่คำหนึ่งคำว่าสกุลเงิน แต่ต่างกันตรงไหนรู้ไหม ต่างกันตรงที่ Forex เป็นสกุลเงิน fiat ค่ะ คือเงินที่รัฐบาลออกให้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เช่น เงินบาท THB เงิน USD เงินดอลลาร์ถูกไหม ก็เป็นเงินสกุลต่างๆ ที่แต่ละประเทศออกให้ เงิน fiat ก็จับต้องได้ด้วยเนาะมีธนบัตรสามารถจับต้องได้ แล้วคริปโตล่ะต่างกันยังไง คริปโตคือสกุลเงินเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสกุลเงินดิจิตอลดิจิตอลจับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้ทำธุรกรรมผ่านบล็อกเชนเนาะ มีความปลอดภัยสูง มีความปลอดภัยสูง บางที่เขาก็สามารถเป็นไงคะ โอนเงินจ่ายผ่านคริปโตได้แล้วเนาะ ในบางสินทรัพย์ สมมุติว่าเราจะไปซื้อรถ มันมีรถบางยี่ห้อหรือเปล่าที่สามารถจ่ายผ่านสกุลเงินดิจิตัลได้ก็คือสกุลเงินคริปโต เป็นสกุลเงินเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ยจับ forex เป็นสกุลเงินที่จับต้องได้ แต่คริปโตเป็นสกุลเงินที่จับต้องไม่ได้ แต่ สองอย่างนี้เหมือนกันตรงไหน เหมือนกันที่สามารถเทรดในกระดานได้ ให้นักเรียนรู้เลยว่าสองอย่างนี้เหมือนกันก็คือมันสามารถเทรดในกระดานได้ แต่เดี๋ยวครูจะมาพูดเรื่อง forex กับคริปโตอีกทีหนึ่งว่าในการแตกต่างกันอ่ะมันต่างกันยังไง แต่วันนี้จะพูดทำไมก็คือจะพูดให้นักเรียนแยกให้ออกเนาะว่าอันไหนเป็นสกุลเงินดิจิตัลอันไหนเป็นสกุลเงิน fiat ซึ่งตลาดคริปโตถ้านักเรียนเป็นเทรดเดอร์ทั้งทีอะเราเป็นเทรดเดอร์ทั้งทีอะนักเรียนไหนๆเราก็ลงทุนในความรู้มาเยอะแล้วอะเราก็ควรมีความรู้ให้มันครบทั้งโลกเลยนะคะ เทรดได้ทั้งโลก ซึ่งเราจะไปทีละ step แล้วการเทรดได้ทั้งโลกคืออะไร คือเราไม่ต้องไปนั่งรอไง สมมุติว่า อันนี้ครูไม่ได้ดูถูกหุ้นไทยนะ แต่ครูกำลังจะบอกว่าสมมุติว่าหุ้นไทยแนว1บาทใช่ไหม แนวต่อไป 1.20 มันส่วนต่างเท่าไหร่คะ 0.20 20 สตางค์ แต่เดี๋ยวมาดูคริปโตว่ามันเป็นยังไง 20 สตางค์นี่รอเป็นวันเลยนะ จริงไม่จริง 20 สตางค์รอเป็นวันเลยนะ แต่ดูคริปโตนะ ครูจะให้ดูเมื่อกี้ อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะบอกไว้ก่อน เมื่อกี้นะคะ ไอ rare item ของครูเนี่ย อ่ะ มันเบรกตอนบ่าย3เบรกตอนบ่าย3:45อันนี้เป็นกราฟ time frame 15 นาที มันเบรกวันนี้ตอนบ่าย3:45จากราคานะคะ จากราคา 0.04735 0 เอาใหม่ 0.04735 ตอนนี้เอาแบบราคากลมๆเนาะ ประมาณ 0.06000 อันนี้ครูราคากลมๆอะนะ ครูจะให้ดูความแตกต่างของจำนวนช่อง อันเนี้ยมัน difference เท่าไหร่คะ อ่ะ มัน diff เท่าไหร่ ช่วยกันคิด อันนี้คือ USD เนาะ เป็นค่า USD แต่อันเนี้ยนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็น USDT เนาะ ก็คือเป็น stable coin นะคะ USDT ซึ่งครูจะไม่ได้มาอธิบายเรื่อง stable coin ในวันนี้เนาะ แต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่ามันเป็นสกุลเงินของ US ดอลลาร์นั่นเอง US ดอลลาร์นะคะ USD ก็คือ US ดอลลาร์ เงินดอลลาร์ อ่ะ ประมาณนี้ แต่ให้นักเรียนสังเกตอะไรอย่างหนึ่ง อันนี้มีมัน diff เท่าไหร่ 0.06000 อันนี้คือดอลลาร์นะ ลบ 0.04735 เท่ากับ 0.01265 นักเรียนสังเกตไหมว่ามันขึ้นเป็นพันช่องอะพันกว่าช่อง อย่าพูดคำว่า1,000%แค่นี้ก็ได้แล้ว1,000%อะแค่2แท่งเทียนนี้ก็ได้แล้ว1,000%เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเกิน1,000%แต่ครูไม่ได้ให้นักเรียนถือแบบเป็นเกิน1,000%ครูไม่ใช่ว่ามันถือไม่ได้มันถือได้ แต่ครูกำลังจะบอกว่านักเรียนไม่ต้องได้พันกว่าช่องหรอกอ่ะพันกว่าช่อง นักเรียนเห็นหุ้นไทยไหมจาก 1.00 ถึง 1.20 ได้เท่าไหร่คะ 20 ช่อง แล้วก็รอทั้งวัน รอทั้งวัน ไม่ใช่ว่าหุ้นไทยไม่ดี แต่ครูแค่กำลังจะบอกให้นักเรียนฟังว่าไหนๆก็ฝึกมาแล้ว ไหนๆนักเรียนก็ทำการบ้านหนักมาแล้วทำไมต้องไปทนกับหุ้น 20 ช่องทำไมไม่อดทนกับหุ้นพันช่องอ่ะ ถูกไหม สิ่งที่ครูจะบอกไม่ได้ให้ชี้นำหรือเชียร์ซื้อขาย แต่แค่กำลังจะบอกว่านักเรียนมีทางเลือกนะคะ คุณมีทางเลือก ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ก็ไปให้มันสุดไปเลย ถ้าใครจะไปให้มันสุดฟังต่อนะคะ ฟังต่อ แล้วนักเรียนไม่ต้องได้พันช่องหรอก อย่างที่ครูบอกอะได้20ช่องสมมติว่า1ล้านหุ้น แต่ว่าคริปโตเขาจะไม่ได้เล่นเป็นหุ้นเนาะ สมมุติว่านักเรียนมีเงินในพอร์ต1ล้านเหรียญ USD เราจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ 25% ของพอร์ต หรือ 50% ของพอร์ต หรือ 10% ของพอร์ต เราจะใส่แบบนี้มากกว่าเนาะ แล้วเราก็จะใส่เลเวลเลทเข้าไป ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันจะลึกแล้ว มันจะอยู่ในคอร์สแล้ว แต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่า แค่มันขึ้นแค่ 0.0.00200 แค่200 ช่องอะนักเรียนก็รวยแล้ว ไม่ต้องพันช่องหรอก 200 ช่องก็รวยแล้ว โอเคไหม แต่นักล่าหุ้นซิ่งไม่ได้สอนให้คุณโลภตั้งแต่ทีแรกนะคะ แค่จะบอกว่าคุณมีทางเลือกเนาะ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนนั่งฟังตรงมาถึงตรงเนี้ย ครูเชื่อนะว่านักเรียนก็อยากเป็นคนที่เป็นผู้เลือกเหมือนกัน ไม่ได้อยากเป็นแบบคนที่ถูกเลือกหรอก ถูกไหม เราจะต้องเลือก ไหนๆเราก็มาไกลแล้วอะเราก็ไปให้มันไกลกว่าเดิมเนาะนะคะ อ่ะ มาดูต่อ เมื่อกี้ครูให้ความหมายระหว่าง Forex กับคริปโตไปแล้ว ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะว่าคริปโตกับ Forex เนี่ยมันต่างกันยังไง และเรามาดูบ้างว่าหุ้นไทย